นั่น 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 เล่นแต่เช้าเลย สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง อัดคลิปตอนนี้ก็บ่าย 2 เลยพี่น้อง ตอนนี้ เห็นบ่ แดดจนแบบ ป๊าดโธ่ เปิดพัดลมก็ใส่ก็ส่ำแบบเป็นไอร้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ฮอกก็มาแต่เมืองครับ พาพ่อไปซื้อไอ้ยางขัดข้าวครับ น้ำมะพร้าวปั่นครับพี่น้อง ได้สลัดมา สลัดม้วนครับ สั่งของมาของฮอกก็มาส่งครับ นี่ครับพี่น้อง กล่อง เดี๋ยวจะมาเปิดว่าแม่นหยังนะครับ ก่อนสิเปิดกล่อง มาเปิดสลัดก่อนครับ เอ้า คือเปิดบ่ออก กล่องนี่ 35 บาทพี่น้อง กับน้ำจิ้มสลัดครับ ซีฟู้ดครับ แป้งมันสิแข็งว่ะเด้ เอาเขาจุ่มทั้งผักว่ะ แซ่บอยู่ครับ ผมมักกินสลัดเด้อพี่น้อง แซ่บ ได้หก 35 บาทได้หกอันครับ ไปร้านอาหารญี่ปุ่นผมก็ต้องสั่งตลอดเด้อพี่น้อง สลัดเนี่ย ผมมัก น้ำสลัดญี่ปุ่นแฮงแซ่บครับ ตายละบาดบ่ได้ทิชชู่มา พอละ เอาส่งให้แม่ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันครับพี่น้อง โอ๊ย น้ำสลัดย่อยใส่ กล่องนี่ผมซื้อจาก ตต. นะครับ พอดีมันแฟลชเซลนะครับ ผมก็เลยสั่งมา อันนี้อบโอโซนรถครับพี่น้อง สามอันนี้ 200 กว่าบาท เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ แนวอบโอโซนครับ รถผมมันมีกลิ่นอยากอับแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็เคสโทรศัพท์ซะหน่อย น้าสาวน้อยนะครับ แฟนบ่าวคำศรี สั่วสิมาฮอดพี่น้องเป็นอาทิตย์ เพราะว่ามันมาแต่จีนนะครับ เคสโทรศัพท์เหลี่ยมพิบแพบพิบแพบเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นให้สั่งให้นะครับ อยู่ลาวว่าแม่นหลายเดือนอยู่บ่ครับ จั่งสิได้ เห็นอลิตาสั่งเสื้อมาจากจีนน่ะ บักโดนๆ หนึ่ง แต่ว่าอันนี้อาทิตย์หนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ผมสั่งยี่ห้อนี้ครับ เป็นของ Eloop นะครับ ผมบ่มี power bank ใช้เนาะพี่น้อง ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับ อันนี้ 260 บาทครับ 10,000 แอมป์ครับ 10,000 มิลลิแอมป์ ใช้ได้สองสามเทื่อก็เอาละ รุ่นนี้มันดีที่ว่ามันมีไอ้นี่ในโตพี่น้อง มันมีสายชาร์จไทป์ซีกับอีกไทป์หนึ่งในโตเลยนะครับ ผมก็ว่ามันโอเคนะครับ เหมาะสมกับราคาดี นี่ครับ พร้อม USB สายชาร์จ นี่ครับ ตายแล้ว หัวนี่ไปเอามา หัวนี่บ่เคยใช้บาด เอ้า ตายแล้ว อะแดปเตอร์ นี่นะครับพี่น้อง ผมก็ว่าโอเค ราคาเนี่ย พอซื้อมาไว้นะครับ พกพาสะดวก ฮ้อนเป็นฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบักม่วงครับ เดี๋ยวอบโอโซนรถก่อน สองอย่างก็ 400 กว่าบาท เกือบ 500 นี่ก็ช็อปอยู่เฮือน ช้อปปิ้งอยู่เฮือนเนาะ ผมสิเอากลิ่นนี่ กลิ่นนี่ครับ โกเว เดี๋ยวเอาให้บ่าวดอนขวดหนึ่ง อันนี้เอาไว้ใส่เทื่อที่สองครับ ผมสิใส่ขวดนี้ก่อน วิธีใส่ก็คือเขาให้สตาร์ทรถนะครับ ให้สตาร์ทรถไว้ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ แล้วก็เอานี่เข้าไปกดไว้ในรถ 15 ถึง 20 นาที จนกว่าสเปรย์นี่สิเบิดนั่นล่ะครับพี่น้อง เป็น Fresh Air นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิไปสตาร์ทรถก่อน เปิดแนวใดล่ะบาด กดนี่ค้างไว้บ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปทดลองกันก่อนครับ ไป โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาใส่กันเลยนะครับ สเปรย์ปรับอากาศนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมในรถนะครับ ปรับกลิ่นหอมในรถ สตาร์ทรถนะครับ อันดับแรก รถก็สิหกจักหน่อยนะครับ ปรับแอร์ต่ำสุดนะครับ แล้วก็เบอร์แฮงสุด นี่ครับ แล้วก็เอาอันนี้กดนะครับ ปิดประตูกระจกทุกบานนะครับ แล้วก็กดอันนี้ ถิ่มไว้อยู่กลางรถนะครับ ปิดไว้ 15 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พอสเปรย์เบิดนะครับ แล้วก็ปรับแอร์ลงนะครับ ทิ้งไว้อีก สตาร์ทรถทิ้งไว้อีก 5 นาที แล้วก็เปิดประตูระบายอากาศออก ทิ้งไว้ทุกบานนะครับ อีก 5 นาที มาเบิ่งกันครับ โอเคพี่น้อง ครบแล้วนะครับ 15 นาที สเปรย์กะเบิดพอดี หมดขวดกระป๋องพอดี ปรับแอร์นะครับ ปรับแอร์ลง แล้วก็ปิดไว้อีก 5 นาทีครับ แล้วก็ค่อยดับเครื่อง แล้วก็เปิดประตูออกเบิดนะครับ โอเคพี่น้อง ครบ 5 นาทีแล้ว สิปิดรถนะครับ แล้วก็เปิดประตูออกทุกด้าน โอ้ย ถังน้ำมันบ่ทันได้เอาลงอยู่ ซื้อน้ำมันมาไว้ใส่ซาเล้งครับ เปิดประตูออก 5 นาทีครับ โอ้ย หมวกบ่าวเอ สิถิ่มไว้อะครับพี่น้อง รถคือหอมแท้วะ โอเค โอเคครับ กลิ่นดีเลยครับพี่น้อง กลิ่นคือจั่งแบบว่าอากาศสดชื่นเนี่ยครับ ผมเรียกเป็นแอร์เฟรชนะครับ สีฟ้า โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งบักม่วงครับ แดดแฮงหลาย ว่าสิต่อยบูม มันสิสุกก่อนนะครับ แล้วก็สิเอาบักม่วงอันนี้ลงบูมนะครับ บักม่วงอิหยังก็ R2E2 เนี่ย ว่าสิเอาลงบูมไปลาวจัก 10 หน่วยว่าซั่น เอาหน่วยมันแก่ๆ ล่ะพี่น้องลงบูม แก่เบิดละพุ้นน่ะ นี่ก็แก่เบิดแล้วเด้ แก้มแดงนี่ครับ มื้ออื่นสิเอาลงครับ พอดีว่ามันจั่งสิพอดีเนาะ มื้ออื่นวันที่ 3 ไปวันที่ 6 ก็อีก 3 มื้อ น่าจะสุกพอดีมั้ง นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหน่วยนั่นใกล้ๆ นี่ครับพี่น้อง ใสล่ะ แต่คือแนมบ่เห็นล่ะ นี่ครับ สามหน่วยนี่งาม สีงามงามครับ นี่ก็สีงามคือกัน นี่ก็สีงามคือกัน มันเป็นดอก มันดกกว่านี้เด้พี่น้อง มันบ่ค่อยจับปานใด มันก็คือบัก สีมันก็คือบักม่วงแก้วนะครับพี่น้อง แล้วก็ อันนี้ก็สิเอาลงมื้ออื่นคือกันครับ อีแม่เอาลงสี่ห้าหน่วย นี่ครับ สิได้เอาลงก่อนแล้วล่ะ มันสิสุก มื้ออื่นจั่งเอาลงซะ นี่ก็คือกัน ย้านมันสุกอะนะ มันฮ้อนแฮงพี่น้อง มันสิเละเด้ นี่หน่วยหนึ่งครับ หน่วยนี้แฮงสุกบ่ นี่ครับ เอ๊ะ จักเห็นบ่เห็นหรอ ผมใส่ไม้เซลฟี่ นี่มันบังนี่ครับ นี่หน่วยนี้ อีกหน่วยนี้ บักม่วงมหาชนกนะครับนี่พี่น้อง ต้นนี้ ปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ มันกินหน่วยดิบมันก็บ่ค่อยส้มแฮงครับ อีกหน่วยหนึ่งใหญ่ๆ ครับ เป็นตางานนี่ล่ะ ไปปิดรถก่อนครับพี่น้อง มาเปิดแอร์ลองเบิ่งครับพี่น้อง เปิดเทสระบบเบิ่งในรถนะครับ โอ้ กลิ่นดีแฮงครับพี่น้อง กลิ่นแบบสดชื่น สดชื่นเนาะตัวนี้ นะครับ บ่ได้สปอนเซอร์ดอก มันก็สิมีหลายกลิ่นนะครับ ใน ตต. เนาะ ก็ตอนนี้มันแฟลชเซลนะครับ มันสามกระป๋องมัน 200 กว่าบาท ก็โอเคครับพี่น้อง กลิ่นมันอบให้รถมันมีอากาศ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับ อากาศที่สดชื่น แล้วก็ฆ่าเชื้อนำเนาะพี่น้อง โอเค โอเคครับ ได้ ใครน่ะ ใครน่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็วๆ มันก็มาตะเล่นพี่น้อง แก้มแดงเบิด มันฮ้อน บ๊ายบายก่อนเร็วๆ น่ะ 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 บ๊ายบาย คือว่าเฮ็ดเหรอ จุ๊บๆ ด้วยเร็ว เป็นหยังคือว่าเฮ็ด เบิ่งไก่ หนูเบิ่งไก่เถอะ เบิ่งไก่ น่ะ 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 มันก็มาตะเล่นพี่น้อง เพิ่นเมื่อย หึ หึ บ๊ายบายก่อนเร็วๆ บ๊ายบายก่อน
อะไร ทุบติดบอ
บ๊ายบายก่อน ไปหาพี่อิงไป ไปหาพี่อิงไป
จะเข้ากล้องด้วย
ไปหาพี่อิงไป ไป
กล้องใช้ก็เดี๋ยวว่าเลยซื้อมือเปื้อน
เดี๋ยวพี่อิงกินมะม่วงอยู่นะ
ไม่ตัดยากมาก
พี่เอิญมีหมู่หลายเด้พี่น้อง
มันไม่ถึง
นั่นไง
เราออกคลิปมาแล้วคลิปหนึ่ง
<laughs> อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสิได้มาปิดคลิปเนาะ อ้าว หน่วยนี่สิเอาแนวใดน้อ สิมาบิดบักม่วงเด้อซั่นเดี๋ยวนี้ ไก่ก็อยู่เทิงกกบักม่วง นี่ครับ บิดบักม่วงไปบ่ม เดี๋ยวสิปิดคลิปโลดเนาะพี่น้อง ไก่ตื่นละ ไก่นอนเทิงกกบักม่วง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบักม่วงไปบ่ม หน่วยใหญ่แฮงครับ หมาชนก หอม อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่กดข้ามโฆษณานะ มีหยังก็คอมเมนต์มาเว้าจากันได้ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย